ปวดไหล่อย่าปล่อยไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยพังผืดมันจะขึ้นครับ พอขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะยกแขนฟอกสบู่ หรือเอาแขนไปด้านหลังไม่ได้แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายืดทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังบ่อยๆเนี่ยหรือว่าตรงปีกด้วยเนี่ยมันจะทำให้หัวไหล่เราเนี่ยมันไม่อักเสบแล้วมันจะติดยากครับ เอาอันแรกสุดก่อนเลยนะครับ ยืดด้านหลังครับ เอาแขนขึ้นไปด้านบน เกาะข้อมือดึงเฉียงขึ้นไปด้านบน มันก็จะได้ตรงหลังแขนกับตรงปีกตรงนี้นะครับ 5 วิครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปล่อย แล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับ เอามาขับตรงข้อศอกแล้วก็ดึงไปด้านหลัง 5 วิเหมือนกันคราวนี้เราก็จะได้ด้านหลังแล้วนะครับ ต่อไปเอาด้านหน้าบ้างครับ ด้านหน้าเนี่ย เอาแขนมาเกาะข้างฝา มันจะมีทั้งหมด 3 มุมนะครับ มุมกลาง ดันไปด้านหน้าครับอึ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะตึงตรงหัวไหล่ ต่อไปมุมบนบ้างครับอึ๊บ มันก็จะตึงอีกเส้นหนึ่ง5 วิเหมือนกัน ต่อไปนะครับ มุมล่างบางคนก็ตึงบางคนก็ไม่ตึง แต่ช่างมันเถอะทำให้ครบ 3 มุมครับ มุมบน มุมกลาง มุมล่างถ้าอยากจะทำอันนี้อันส่วนอันต่อไปนะครับ เราก็เอามือไปจับกำแพงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มองศาให้กับหัวไหล่ พอจับเสร็จแล้วนะครับ ตั้งขาไม่ให้ล้มแล้วก็ก้มตัวลงไป เท่านี้ตรงหัวไหล่มันก็จะได้ยืดองศาได้เต็มที่ครับ โอเคครับ วิธีจำง่ายๆนะครับ ก็เป็น 5 วินาที 5 ยกนะครับ หัวไหล่อักเสบเนี่ยหรือมันปวดแถวๆตรงนี้อย่าปล่อยเอาไว้นะครับ รีบๆทำกันพังผืดมันจะได้ไม่ขึ้น ไม่งั้นเนี่ยหัวไหล่ติดรักษายากมาก โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ